สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรงเสยนะทรงเสยทุยกลางครับลูกค้า ตัดเลย ชั้นที่หนึ่ง ตัดทะแยงทะแยงอ่ะ คือโน้มมาข้างหน้าหน่อยนิดนึง ค่อยๆ ดึงโน้มมาข้างหน้ามันจะได้ยาว ไม่หมดก็ตัดให้หมด ตรงนี้ก็ยกขึ้นมาตัดเลย จอนตรงนี้ตัด ออกไปเลย มันหลอมแหลมหลอมแหลมไป ซ้ายลงมา ตัดเหลี่ยมๆนิดนึง พอแล้วก็ คีบ ผมมา ดึงมาด้านข้าง
ค่ะ
90 องศานะ
ยังเลยค่ะพอดีว่าเดี๋ยวให้เขาไปแก้เรื่องหัวบริษัทคือเขาส่งมาแล้วแต่เขาไม่ได้ใส่ชื่อบริษัทชื่อห้างหุ้นส่วนตรงแปะหัวให้หรือถ้าบริษัทมีจะใส่เองก็ได้นะคะเดี๋ยวส่งให้ตอนนี้ได้เลย
เล็ม
พอดีเขาส่งมาฉบับหนึ่งเดี๋ยวจะส่งให้ดูเขาเป็นเหมือนกับหนังสือรับรองเฉยๆแต่ว่าไม่ได้ใส่เป็นหจกแล้วก็ที่อยู่ไว้ให้อะค่ะ นึกออกไหมคะ
พับหัวไปข้างหน้านะครับแล้วก็ตัด
หัวบนใช่ค่ะเพราะว่าเราน้องเขาบอกเขาไม่มีฟอร์มของ
สไลด์ลงมา
ข้างหลังเอาให้ทุยๆนะ
บริษัท ทีนี้ถ้าเกิดบริษัทมีจดหมายที่เป็นของฟอร์มบริษัทเองอะค่ะ
ครับ
ก๊อป wording ได้
ยกขึ้นแล้วตัด
เอาแต่ wording เนาะได้ก็เดี๋ยวจะส่งให้เลยค่ะส่งให้ทางของคุณต้อมและคุณจอนทั้งคู่เลยนะคะ โอเคได้
สไลด์เล็มๆออก
ได้เขาเป็น PDF อ๋อเป็นไฟล์ Word นะคะเดี๋ยวจะบอกน้องเขาโอเคได้ค่ะค่ะสวัสดีค่ะค่ะ ค่ะ
ยกขึ้นแล้วตัด ยก90 องศานะ ไม่ต้องสั้นมากนะ เดี๋ยวมันจะเตลิด ยกขึ้นไป ให้มัน layer ขึ้นไปหน่อย แล้วก็สร้างรากไทรขึ้นมาใหม่สร้างกรอบใหม่ เนี่ยไอ้ตรงที่บอกว่าแบ่งผมดูวีเนี่ยแบ่งอย่างเงี้ย มันจะได้อะไร มันจะได้ ทุยไง
เล็ก
เห็นไหม
เล็กทำเป็นไฟล์ Word ให้พี่ดู
ข้างๆนี่ก็แบ่งแค่
ไม่เป็นไรไม่ได้เอาไฟล์
บอกว่า
Word มาเลยเอาไฟล์ Word
ด้านข้างก็กรีดมา
ขอเป็นไฟล์ Word มาถ้าอันนี้เขาตอบไม่ได้ขอเป็นไฟล์
แล้วตัด
Word จ้าจ้า
คีบอ่ะ คีบมาเลยข้างๆยก90
อืม
องศา หวีช้อนขึ้นมาแล้วตัดเลย ถ้ามันสั้น คีบลำบากแล้วก็หวีช้อนแล้วก็ตัดเลย
ที่ฉันเคยตัดกับครูอาดัมอะค่ะ
ครับ
ใช่ ใช่มาทะ ของอาจารย์ด้วยหรือเปล่าคะที่ครูอาดัมอะ
รู้จักกันเฉยๆครับไม่ได้เคยเรียนกันครับ
อ๋อไม่ เคยเรียน
ใช่ครับ อดัม and Eve
ใช่
หรือว่าอาจารย์อดัมสเลม
ไม่ใช่อาจารย์ตัดนะคะคือคนที่เป็นลูกศิษย์อาจารย์อาดัมอะเขามาเปิดที่แถวบ้านแล้วก็อยู่ตัดผมกับเขามา30
อ๋อ
กว่าปี
ครับ
แต่เขาซอยผมสวยมากค่ะ
ครับ ตอนนี้เขาไปไหนแล้ว
เขาย้าย
หายไปแล้ว
<chuckles> อยู่ค่ะแต่เขาย้ายไปอยู่สำโรงตามไปไม่ไหว
ต้องตามไปไม่ไหวอีก
ไกล
ถ้าอยู่ในประเทศไทยมันหากันเจออยู่หรอกไม่ยากหรอก
แล้วเขาก็เลิกทำแล้วด้วยพอลูกเขาก็มีอายุแล้ว
เหรอ ครับ
แล้วลูกเขาก็ให้พักให้แม่พักแล้วแต่บ้านเขาหลังที่ทำอยู่ก็ยังไม่ได้ขายยังอยู่เลยทิ้งปิดบ้านไว้แต่เขาไม่กลับมาทำแล้วล่ะก็ติดป้ายขาย
ครับ ครับ
แต่มันไม่ใช่ขนมเนี่ยมันไม่ได้ขายได้ง่ายๆ <chuckles>
ครับ หวีลงมานะครับหวีลงมา แล้วก็ เก็บรายละเอียดออก หวีลงมา0 องศานะพับผมไปข้างหน้า แล้วก็สไลด์ freehand ลงมาเนี่ย ตัดเป็นรูปตัวยูค่อยๆเล็ม เล็ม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  ซอยซอยซอยไล่ขึ้นไป ผมส่วนหน้ากระบาง
ค่ะบางมากเลยค่ะแต่จะ
บางมากเลย
ให้ทำยังไงก็ได้เซตยังไงไม่ได้ให้มันข้างหน้ามีเนื้อไม่ใช่
ครับ
ยังบางคนเขาบอกช่างคนที่ทำให้ผู้ชายเขาบอกเจ๊ต้องกล้าๆหน่อย <chuckles> บอกกับเขาว่าจะมาซอยไง เขาบอกเจ๊ต้องกล้าๆหน่อย อืม
ชอบทิชชู่ อ๋อพี่เห็นละพี่รู้ว่าเป็นใส่
หวีลงมาเลยหวีลงมา
ค่ะ
เป็น wording ใช่ปะ
หวีลงมาตัดพอดีคิ้วไปเลยเนี่ย
ค่ะ
ผมมันยาวไม่ได้ทรง
ไม่ได้ส่งเลยค่ะ
ตัว
ตัด
รู้ค่ะ
มันจะเป็นแบบวันวิชาแล้วมันจะเป็นที่อยู่
เล็มๆออก
แล้วก็ทนมาทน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 
ทั้งหมด แต่ว่าอันเนี้ยมันเอาไปใส่ข้างหน้าอย่างเงี้ย
ก็ต้องทนต่อไปจนกว่าจะเจอช่าง
อ่า
ทีเนี้ยพี่อยากรู้ว่า
เล็ม
ใช้ฟอร์มแบบนี้ก็ได้ใช่ไหมมันดูเหมือนฟอร์มร่าง
หวีลงมา
แบบนี้มันมีไหม
หวีลงมาแล้วก็ตัดตรงๆเลย
เป็นหจกใช่ไหมเป็นกระดาษเปล่าๆว่าใส่ก็ได้โดยไม่ต้องใส่เป็นส่วนของหจกที่อยู่เขาไม่จำเป็นใช้
ตัด ตัดเลย
wording นี้ได้เหมือนกันถูกไหม
ตัด แต่งจอนให้มันเท่ากัน
ถูกถูกถูกเขามี อันเนี้ยมีเขาให้เบอร์มาแล้วชื่อคุณเอ๋ เป็นเบอร์02ใช่ทีนี้เนี่ยไม่เป็นไรคือพี่อยากรู้เฉยๆว่าฟอร์มเนี่ยมันดูเหมือนเราร่างขึ้นมาแบบร่างขึ้นมาอะไรเงี้ยก็คือใช้ได้เหมือนกันใช่ปะ โอเค
ด้านข้างครับผมจะแบ่งเป็นแนวตั้งนะ
เสร็จนะโอเค
ค่ะ
เป็นแนวตั้ง
ได้
ให้มันมีเนื้อผมหน่อย
แบบยังไม่ไปกดเลย
ครับ
เขาตอบไปวางของเขา
ช่วงที่ข้างบน
มันต้องยีช่วยครับหรือมันก็ได้ยกโคนแล้วก็ยีช่วยหน่อยๆอะไรเงี้ย
ได้ได้ได้
นะครับตัดก็คือตัดให้มันเป็นทรงเฉยๆไม่ได้เพิ่มเนื้อผมนะตอนเนี้ยเดี๋ยวเข้าใจผิด
ค่ะ
ตัดให้มันสั้น
อืม
ได้ทรง
ได้ส่งเท่านั้นเอง
ใช่ แล้วก็หาวิธีเซตยังไงได้ให้มันผมหนาที่สุด
ค่ะ
ยกขึ้น ตัด เลยสามนิ้วก็ตัดทิ้ง
ร้านนี้ใช้ชื่อกำเนิดซาลอนหรือเปล่า
ใช่ครับ
แต่เนี่ยช่างที่
ตามชื่อช่องครับช่อง YouTube กำเนิดซาลอน
ค่ะ ค่ะค่ะเพราะช่างที่ทำให้ดิฉันเป็นผู้ชาย
สอนตัดผมฟรี ช่างใหญ่สอนเฉพาะฟรีเฉพาะใน YouTube นะบอกต่อกันด้วยอะไรนะว่าอะไรนะ
ค่ะ เขาบอกว่าเขาก็ไป search ให้วันนั้นลูกสาวทำเบอร์หายอะจำได้ไหมแล้วช่างร้านมันดีมันไป
ครับครับ
search ให้แม่
เหรอ
มันบอกว่าชื่ออะไรพ่อใหญ่ใช่ไหม
อาจารย์ใหญ่
ซื้อช่างใหญ่
อาจารย์ใหญ่อาจารย์ใหญ่ก็ ชื่อเขาว่าชื่อกำเนิดซาลอนเขาก็รู้ว่าอยู่ตรงไหน
ครับ ครับค้นหาใน
เขาก็
Google Map ก็เจอครับ
อ่าแล้วเราก็เลยไปเก๋ก็ไปเจอพอดี
อ่า
ครับ
จริงๆแม่ก็จดไว้แต่อยู่เล่มที่หาพอเก๋เจอพวกแม่ก็เจอ
อ่า จังหวะ
ครับแล้วก็ ตัดเป็นกลีบส้มนะค่อยๆตัดใจเย็น แล้วจับขึ้นมานี่ผมแห้งมากเลยที่ปลายอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตัดทิ้งซะ
แห้งใช่ไหม ก็
แห้งด้วย
ก็รักดัด
เคมีทั้งสีทั้งดัด
ทั้งถ้าโกกปกติไม่ได้โกกนานนะยาวก็แค่นี้แหละแต่ใช้อะไรรู้ไหมที่มันเป็นแปะเป็นตลับอะแล้วก็แปรงไปเรื่อยแปรงไปเรื่อยแปรงสีน้ำตาลอะที่เก๋ที่แม่ให้เก๋ไปซื้ออะตอนนั้นอะ
ครับ ครับ ครับครับ ครับ ยกขึ้นแล้วตัด
ก็ไม่ได้สระไม่ได้โกกไปหลายเดือนนะ ก็พยายาม
แบ่งเป็นกลีบส้ม แล้วก็ตัดเลย แล้วก็ layer ขึ้นไป คิดซะว่ามาตัดผมเสียทิ้งวันนี้ ได้ทรงใหม่ไปด้วย
อืม
ค่อยแบ่งกลีบส้ม ค่อยไล่ขึ้นไป ไล่ขึ้นไป ตัดไล่ขึ้นไป90 องศาไปเลยนะ ไล่ขึ้นไป ความยาวนะไม่เกิน4 นิ้วนะด้านหลัง
ค่ะค่ะ
เราจะได้ให้ทุยไปถึงนู่นนะ
ใช่
พระราม 4ไปเลย
ได้
ทุยเป็นไกลๆไป
แต่ยังไงก็ได้ให้เส้นออกมาแล้วสวย
ไม่ต้องเซ็ตก็สวยครับผมตัดไปเนี่ย
เอาจริงนะ
จริง เอาแบบเป่าแห้งก็สวย
เนี่ย
ให้เขาเป่าดู
ดีไหม
ให้เขาเป่า
อย่าให้เป่าก่อน
กรีดไป
เป่ารอบนึง
เป่าแล้วถ้าเรายียีหน่อยๆแล้วก็เอาไอ้แว็กอะทาให้มันตั้ง
เป่าให้เขาเป่าให้ดูหัวจะได้ไม่ต้องไปตลาด
รูดข้างในอะเวลาไปทำผมทีต้องเตรียมสเปรย์ไป
ครับ
คือต้องเตรียมเองทุกอย่างเลยนะคะ
ครับ
ทั้งแว็กทั้งอะไรที่ดึงแต่จะมีช่างอยู่คนหนึงก็จะบอก
แล้วก็ ครับ
ผมเจ๊ต้องใส่แป้งมันถึงจะอยู่ไม่งั้นมันเซ็ตไม่ขึ้น ก็เอาแป้งโรย <laughs> ทำทุกอย่างอะที่จะให้ โอ้แต่บางทีผู้ชายคนนี้เขาก็เก่งนะเขาเซ็ตทีฉันไปเที่ยวเมืองนอกตั้ง
มาพี่จะรี recheck เฉยๆแต่เมื่อกี้แบบพี่จะ นั้นมีคนคนแนะนำ
ครับ
หลายวันก็ยังอยู่สภาพยังอยู่
คิดว่า นี่ไง
ยกขึ้นนะครับแล้วก็ตัด 90 องศาไล่ขึ้นไป
ก็คือใช้ฟอร์มนั้นได้ใช่ปะคือเป็นแบบ เขียนที่อยู่ลงไปในนั้นเลยก็ได้ไม่ต้องคือเขียนทั้งหมดก็ได้
ทีนี้เราก็ยกยืนขึ้นนะครับยืนขึ้นยก90องศาแล้วตัดเช็ค
ไม่ได้ มันไม่มี
เช็คแนวตรงข้ามกับแนวตั้ง
เข้าใจนึกว่าให้เขาไปใส่ก็คืออย่างก็ได้เหมือนกันถูกปะก็คือแบบมาดูแบบเหมือนเพิ่งเซ็ตขึ้นมาอย่างเงี้ยก็คือใส่งานเขาอาบูขึ้นมา
นะเนี่ย บีลงมา
ค่ะ
โอเคได้ได้เลยมาเดี๋ยวพี่ส่งมาโอ
แล้วก็ตัด
อาจารย์ถ้าเราไม่
เคจ้า
หวีลงมา
แสก
ได้
ได้ใช่ไหมคะเวลาเซ็ต
ได้ครับจะแสกไม่แสกก็ได้หมดนะครับ
ค่ะ ไม่ค่อยชอบแสกนะแต่ชอบปัดไปปัดมาให้มันดูเท่ๆนะ
ครับ จะเท่เหรอครับรุ่นนี้
ใช่ไหม
จะเท่เหรอครับ
ก็ยังอยากได้อยู่อ่ะ
ผมยังอยากจะเท่เหรอ
ยังอยากเท่อยู่ ไม่งั้นจะมาอย่างนี้เหรอ
ครับก็หมดลงไป
ใช่ไหม
ครับ ยกขึ้นแล้วตัด
แล้วลูกเราบอกกับลูกด้วยว่าเที่ยวหน้าจะมาไฟฟ้าด้วย
ไม่ให้ลูกพามา เราเดือดร้อนทั้งใหญ่อีก แม่หนูออกจากร้านได้ยังอ่ะแม่หนูไปทางไหนทีนี้ ยังไม่ถึงบ้านเลยเนี่ย <laughs> บางคนก็แอบลูกมา
แล้วทำไมอ่ะ
ถอดปลั๊กวงจรปิดจากบ้านมาเลย
อ๋อ เหรอ
ไม่ให้ลูกรู้
เหรอทำไมอ่ะ
รีบตัดรีบกลับบ้านเนี่ย
เหรอ
คือลูกกลัวแม่จะออกจากบ้านแล้วจะกลับไม่ถูก
อ๋ออยู่ไกลน่าจะอยู่ไกลเหมือนกันนะ
เป็นห่วง ไม่ไกลบางคนก็ใกล้ๆแวบๆมาตัดแล้วก็รีบกลับบ้านทำ
อืม คนแก่เหมือนกันใช่ไหม
ก็แก่เนี่ย 60-70เนี่ย
อืม
กลัวลูกรู้ ดึงมาดึงมาเด็มออก ดึงมา
อันนี้ดูมาจาก TikTok อะค่ะ
ครับมันก็มีทุกช่องทางครับ
มี TikTok มีอะไรเฟซบุ๊กก็มี
ค่ะ TikTok พี่ได้ boost เสียเงินไหมคะ ไม่อ๋อลงออร์แกนิกเลย ธรรมชาติเลยค่ะ โอเค
ดึง ดูแล้ว ที่เราก็ยกครับ
ค่ะ
หวีไปทางขวานะครับยกขึ้นไปนะครับเป็นขวางเสยนะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะนี่ละตรงนี้ละไม่มีใครตัดแบบนี้
ตัดตรงๆเลย ตัดตรงๆเลย
<laughs> เขาจะตัด
นี่ก็เรียนเสริมสวยมานะบอกเลยนี่เรียนเสริมสวยที่ไหนมาบอกดิ
อ่า ขายหมายถึงช่างทั้งหลายเหรอคะ
มาถึงคุณน่ะ
ศรีจันทรา
ศรีจันทรารู้สึกจะตื่นเต้นมากนะโดนตัดเนี่ย
อืม
ได้ตัดผมเป็นไหมไปเรียนมาแล้ว
ตัด
เหรอ
เครื่องซอยให้หลาน
ครับ
เพราะดิฉันไม่ได้ใช้เลยพอตัดแล้วก็ไม่ได้ไปเปิดร้านเลย
ไม่ใครห้ามบอกชื่อมาที่ใครห้ามไม่ให้ทำอาชีพ
ที่ไม่ให้ใช้เนี่ยเหรอ
ที่ไม่ให้เรียนตัดผมเรียนไปแล้วไม่ได้ตัดผมเนี่ย
ไม่ได้ทำเอาสามีแต่งงานกับสามี
ไม่ได้ทำอาชีพสามี โอเคจบทั้งนั้น
<laughs> ปัจจุบันสามีก็ยังอยู่ค่ะ
เรียนอยู่เขาไม่ให้ทำนะ
อ่า
เขากลัวเมียลำบากมั้ง
ทำไม่ได้หรอกถ้าทำก็ทำตั้งแต่ตอนที่ยังตอนนั้น20ประมาณ25 26
ครับยกขึ้น
เออ นี่ล่ะบางคนเขาไม่ได้ตัดแบบอาจารย์นะ
นะครับอันนี้ตัดแนวเช็คแนวสอนนี่ครับ
ค่ะเขาก็ใช้ช่างมาเขาลูบไปข้างหลังแล้วก็ไปเออ
ต้องตัดละเอียด ครับครับ อันนี้ช่างใหญ่สอนก็ต้องโน้มไปข้างหน้าเพื่อให้มันผมมันยาวหน่อย
มันต้องผลักมาข้างหน้า ถูกต้องถูกต้องให้ผมตรงนี้กองหน่อยให้มันมีเนื้อ
ใช่ ครับ
ถูกต้อง
มีความยาวหน่อย ตัด
รู้แม่รู้แม่ตัดมาแต่คุณออกมาสวยมากเลยหลานนะ
ของขึ้นของขึ้น ของขึ้นของขึ้น
ตัดออกมาตอนนั้นเขายังเด็กอยู่ยังเพิ่งเกิดไง
ครับเพิ่งเกิดใช่ไหม
อ๋อ แล้วหัวทุยแล้วตัดออกมาสวยมากเลย
ครับ หวีโน้มไปข้างหน้านะ สังเกตว่าช่างใหญ่จะใช้หวีสีแดงนะครับแล้วก็ใช้ด้านถี่นะ มันจะหวีผมได้ตึงได้เรียบมากกว่ากันนะ
ค่ะ
จะทำให้เราตัดละเอียดขึ้นนะ ถึง 100% นะครับ
อืม
ก็เช็คมา ค่อยๆตัดใจเย็น แถวหนึ่งแถวสองโน้มไปโน้มไปข้างหน้า เพื่อให้ผมมันเกิดการเดินทางมันจะได้ทุย มันทิ้งโค้ง รับกับด้านหลังนะ
อืม
นะ คือดัดมาก็จะรอนก็จะเด้ง layer ทั่วหัวนะ
นี่เขายังดัดโคนอ่อนไปนิดนึง
ครับ
ถ้าดัดตรงนี้แน่นๆนะจะเส้นออกมาจะสวยกว่านี้ถูกต้องไหม
ใช่ใช่ครับ
<laughs> รู้ไม่ใช่ไม่รู้ป้ารักก็ชอบวางยาแม่
ครับ
ก็เปลี่ยนที่ดัดนี้เป็นในนุชดัดปะล่ะ
มันไม่มีไงไอ้ช่างรันถ้าสั้นๆอย่างนี้มันไม่ดัดให้แต่มันตัดผมดีนะช่างรัน
ไอ้นุชไงนุชก็ดัด
ไอ้นุชคนไหนอะ
ไอ้นุชลาวายกลางซอยอ่ะ
โอ๊ยไม่กล้าไปให้ทำเลยพวกนี้ไม่รู้ใจกันเลยใจไม่เดียว
เขาเป็นบรีฟวันนี้นุชมันมีเป็น
ถ้าจะให้ดัดจะไปให้เยคนที่ทำเล็บให้แม่ดีกว่าที่แม่พาให้พาไปดูรถที่เต็นท์เก๋อะ
อ๋อ อ่าอ่า อ่าอ่า
คนเนี้ยเขาจริงใจแขกอะเค็มที่สุดคือแขก
เออเออ อ่า
ทั้ง
นั่น
เป็นแขกเหรอ
ถ่ายคลิปอยู่
อ๋อขอโทษ
อย่าเพิ่งพูด เดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเราหมดไปนินทาเขา <laughs>
ขอโทษขอโทษ
ไม่เป็นไร แต่อย่าไปทำที่ไหนก็ตามอัธยาศัย
ค่ะ ไม่หมายถึงว่าคนแขกนี่เขาขี้เหนียวแต่เขาชอบร้านนี้เพราะร้านนี้เขาจริงใจ
ไม่ต้องเสีย ครับครับ ครับครับ ใช่ใช่
ไม่ได้ว่าเขาไม่ดีนะ
ครับ
เออ
เอาที่ชอบที่ชอบ
อืม
ชอบที่ไหนก็ไป
เขาทำผมก็จะมีความจริงใจมากเลย
ครับ
เจ้าของร้านเขาดีเลย
ยกขึ้นไปนะครับไล่ขึ้นไป
เขาก็ยังถ่ายคลิปอยู่ลืมไป
ถ่ายคลิปอยู่ ถ่ายคลิปสอนตัดผมอยู่
โอ้ก็แล้วอย่างนี้ทำไงอะคลิปก็เสียแล้วสิ
ไม่เสียคลิปก็ดีเหมือนเดิมอ่ะ
นะ นะ
อ๋อไปตัดต่อไง
อ๋อ
ไม่ตัดเรียวๆไปเลย
เดียวไปเลยนะ
มันจะไปด่าคนอื่นก็พอ
อืม
ช่างอย่าเดือดร้อน
<laughs>
อย่าไปด่ารัฐบาลนะตอนนี้
โอ้ยไม่รัฐบาล ตอนนี้เก่งที่สุด
อย่าไปด่าอย่าไปชมเขาอีก
ชม
ไม่ต้องชมไม่ต้องชม
เก่งทำไมรู้ป่ะ
<laughs> เอาอีกแล้ว
คือ
เอามาได้พูดเลยอันนี้มันเรื่องความคิดเห็นต่างเผื่อไม่ใช่
ความคิดเห็นต่างนะ
เราพูดได้นิดนึงนิดนิดหน่อยก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
มันเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะ
ก็รัฐบาลก็เราสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้
อืม
ประชาชนก็คือเสียงหนึ่งของ
ตอนนี้สงสารที่สุดคือเด็กคนตายเด็กที่มันไม่รู้เรื่องอะไรเมื่อวานนี้ที่เซเว่น
สงสารใคร ครับ ครับ
สองคนแม่ลูกกอดกันตาย
โอ้ยอยู่ใครพิจิตว่าเข้าเซเว่นจะไปตายเลย
ใช่
ถ้าเข้าเซเว่นตายใครจะเข้าอ่ะก็หนีกันหมดเลย ตัดขนอ่อนทิ้งได้พวกเนี้ยเนี่ยที่ขนอ่อนนะ
ได้ค่ะตัดเลยค่ะ
นะหูตัดทิ้งไหมหู
ค่ะวัว
เอาไว้ไหม
เอาไว้สิ
เอาไว้เหรอ
ค่ะ
ตัดทิ้งตัดขนอ่อนทิ้ง แต่งไหม ก็ต้องลากใส่แล้วก็เก็บไว้
ค่ะ
ตัดทิ้ง ที่เราไม่ต้องการก็ตัดทิ้งตกแต่งออก ขนอ่อนหลังใบหูเนี่ยใต้ใบหูตัดทิ้งให้หมด
อืม
ก็เราไม่ตัดแล้วใครจะตัดเนี่ยเราเป็นช่างเราต้องตัดเลย
อืม
ไม่ต้องไปถามมันหรอกตัดไปเลย
ค่ะ
เสร็จแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ยังไม่ได้ใดเลยดูความถ้าใช้โฟม
ก็สวยไง อ่าใช่ผม
ขยุ่มขยุ่มขยุ่มก็เฉยๆ
เราโฟมสองวันเอง
ใช่
ออกจากบ้าน เล็มแต่งทรง ที่มันเลยหูลงมาก็เก็บ ตรงนี้ที่มันดูตั้งเข้มๆมันเข้มมันดำแล้วก็ตัด point cutting ตื้นๆบางๆนิดนึงไม่ต้องเข้าลึกนะ ถ้าเข้าลึกก็เดี๋ยวมันจะหมดหัวมันจะบางอ่ะก็เล็มเดียวบอก คุยๆไปหลังบ้านอ่ะ แต่งค่อยๆ
แบบนี้มันดูมันก็ไปหาแบบ
ตัดพอยเก็บออก ที่มันหนาๆชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองตัดพอยออก เหลือข้างหนึ่งอ่ะ ไป
สวยค่ะ
สโตรกแรงไม่ได้เดี๋ยวผมหมดอีก
ค่ะ
เดี๋ยวผมหมดหัว ทีนี้เราก็ยีเริ่มยีจากบริเวณกลางศีรษะเนี่ยตรงเนี้ย ยีช่วยหน่อย
ไม่แล้วเดี๋ยวเราตรงนี้เราหวีปัด
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องช่วยคอยดูอยู่ตลอดเวลา
วันนี้จะไปข้างไหนไปวันนี้นะ
ตรงนี้ค่ะแต่ขอตรงนี้แน่นๆนะ
โอเค ครับ
เซเว่นอยู่ข้างหน้า
เดี๋ยวจะตัดผมกับช่างใหญ่ก็สำรองจองคิวเข้ามานะที่เบอร์โทรศัพท์ 062 548 3999 และ 061 08 และก็ 081 985 6234 นะ
ค่ะเดี๋ยว save ใส่โทรศัพท์ไว้ก่อน เดี๋ยวให้ลูกสาว save ใส่โทรศัพท์ไว้
จองคิวออนไลน์นะครับ จองคิวออนไลน์ก็ พิมพ์คำว่า at sign นำหน้านะ
อาจารย์ข้างหน้านี่ทำยังไงก็ได้นะคะขอให้ดึงต่ำๆนิดนึง
KASM อ่านว่าเกษมนะครับ ครับครับครับก็ดึงลงมาได้เลยดึงลงมา ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยขอให้ลูกค้าเดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีบ๊ายบาย